สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน การจัดการศึกษาเอกชนในประเทศไทย มีมานานนับแต่สมัยลานนา โดยการศึกษาส่วนใหญ่เกิดขึ้นในวัดมุ่งสั่งสอนเพื่อให้อ่านออกเขียนได้ และได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นเป็นลำดับ จวบจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มิชชันนารีอเมริกันได้เริ่มเข้ามามีบทบาททางด้านการศึกษา โดยในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า กลุ่มมิชชันนารีได้จัดตั้งโรงเรียนขึ้นสำหรับเด็กชาย เด็กหญิง และสหศึกษา โรงเรียนเอกชนที่มีชื่อเสียงหลายแห่งได้เกิดขึ้น อาทิ โรงเรียนอัสสัมชัญในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โรงเรียนราชินีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเวลาต่อมา นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นต้นมา การจัดการศึกษาเอกชนได้ดำเนินการควบคู่มากับการจัดการศึกษาของรัฐ อยู่ภายใต้การส่งเสริมและควบคุมของกองโรงเรียนราษฎร์ กรมวิสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ และเพื่อรองรับการขยายตัวของโรงเรียนเอกชน กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ปรับปรุงกองโรงเรียนราษฎร์เป็นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน โดยใช้ชื่อย่อว่า สช.มีฐานะเทียบเท่าหน่วยงานระดับกรม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยมีดร.ธำรงบัวศรีเป็นเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาเอกชนคนแรก ปัจจุบัน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้ปรับเปลี่ยนเป็นหน่วยงานภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ หัวหน้าหน่วยงานคือ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และบริหารงานในรูปคณะกรรมการ โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน ตามพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สช.มีหน้าที่เสนอแนะนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนพัฒนาการศึกษาเอกชน ส่งเสริม สนับสนุนด้านวิชาการ การประกันคุณภาพ การวิจัยและประเมินผลการจัดการศึกษาเอกชน ดำเนินงานเกี่ยวกับกองทุนและเงินอุดหนุนการศึกษาเอกชน รวมทั้งเป็นศูนย์ส่งเสริมสนับสนุนข้อมูลและทะเบียนกลางทางการศึกษาเอกชน นอกจากนั้นยังกำกับดูแลส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนเอกชนทั่วประเทศ ในรูปของการจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงาน การให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบดูแลโรงเรียนเอกชน รวมทั้งการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน อาทิ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ในการขออนุญาตอยู่ต่อของนักเรียนและครูชาวต่างประเทศ กรมศุลกากร ในการยกเว้นอากรนำเข้าสื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ส่งเสริมสนับสนุนเอกชน ในการจัดการเรียนการสอน แบ่งเป็นสองรูปแบบ ได้แก่ โรงเรียนในระบบ และโรงเรียนนอกระบบ ซึ่งโรงเรียนในระบบแบ่งเป็นสามประเภทคือ สามัญศึกษา จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งในส่วนของการใช้สื่อการเรียนการสอนเป็นภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษ อาชีวศึกษา และนานาชาติ ซึ่งใช้หลักสูตรของต่างประเทศ ส่วนโรงเรียนนอกระบบ เป็นการจัดการศึกษาเพื่อเสริมทักษะให้กับผู้เรียนนำไปสู่การประกอบอาชีพ ได้แก่ ศิลปะ วิชาชีพ เสริมความรู้ สอนศาสนา นอกจากนี้ยังได้รับนโยบายจากรัฐบาลให้ส่งเสริมสนับสนุนสถาบันศึกษาปอเนาะและศูนย์การศึกษาศาสนาอิสลามประจำมัสยิด หรือตาดีกา โดยร่วมมือกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ สอบต.สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้สนับสนุนโรงเรียนเอกชนในด้านการเงิน ในรูปแบบของเงินอุดหนุน เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เงินอุดหนุนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด หรือตาดีกา สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเงินอุดหนุนค่าตอบแทนพิเศษครูที่สอนนักเรียนพิการ ด้านอาคารสถานที่ วัสดุ อุปกรณ์ ด้านวิชาการ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษาเอกชน และส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมนักเรียน ด้านความร่วมมือกับหน่วยงานทางการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา เช่น การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการศึกษาเอกชน ร่วมกับสถาบันพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา และร่วมมือกับองค์กรต่างประเทศ ในการพัฒนาคุณภาพบุคลากรของโรงเรียนเอกชน ด้านส่งเสริมการลงทุน ดำเนินการจัดสัมมนาทางวิชาการ และจัดนิทรรศการการศึกษาเอกชนทั้งในและต่างประเทศ กองทุนส่งเสริมการศึกษาเอกชน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดหาแหล่งทุนพัฒนาครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนเอกชน ผลงานเด่นๆของโรงเรียนและนักเรียน ร่วมการประกวดวงโยธวาทิตระดับโลก ชนะเลิศการแข่งขันการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษต่อหน้าสาธารณชนระดับชาติ ณ ประเทศอังกฤษ การประกวดสุนทรพจน์ภาษาจีนระดับมัธยมศึกษานานาชาติครั้งที่หนึ่ง ณ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ชนะเลิศการแข่งขันรถประหยัดพลังงานไฟฟ้า อีโคคาร์ ณ ประเทศญี่ปุ่น ร่วมแข่งขันคณิตศาสตร์ระดับโลก ระดับประถมศึกษา เดอะโปเลียงก๊กครั้งที่ สิบสอง ในเขตปกครองพิเศษฮ่องกง การแข่งขัน Asian Electone Festival Junior Section สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด